ขอวิธีที่ทำให้สบายใจหน่อยนะครับ เพราะคิดมากไป คิดมามากๆเป็นปีแล้ว มันไม่สบายใจเอาเสียก็เลย <laughs> โอ้ยคุณนะ คุณฮาเหรอ คุณหำคุณหำอะไร จริงๆคิดมากนะดีเดียวผมว่านะครับ คิดมากนะดี เอาว่า คิดกับไม่คิดอะไรดีกว่ากัน ถ้าถามลุงลุงบอกว่าคิดดีกว่าไม่คิด โอเคไหมคิดมากคิดน้อย ลุงบอกว่าคิดมากดีกว่าคิดน้อย มันอยู่ที่ว่าเวลาคิดนะสิ่งที่เราคิดนะสิ่งที่คิด มันได้คิดได้คิดกลับกันคิดได้หรือยังนี่ ได้คิด คิดได้หรือยัง ต้องให้ถึงขั้นคิดให้ได้ แล้วสรุปให้เป็นครับผม มันก็จะไม่ค้าง เห็นไหมครับ สรุปปุ๊บก็วางไว้ข้างตัวเลย นะ พอได้ไหมครับ ก็กลายเป็นความจำนี่นะครับ รวมความแล้ว นะความคิด คิดคิดคิด ได้คิด กลับกันคิดได้หรือยัง ถ้าคิดได้ปุ๊บ จบ ใส่กล่องไหนก็ใส่กล่องไป มันก็เป็นความจำไป ถ้าเป็นการเรียนหนังสือก็จะอยู่ในกรอบนี้ครับ ก็จะเรียนหนังสือได้ดีขึ้น โอเคไหมครับ หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะฮะที่แน่คือถ้าเข้าใจแล้วมันก็ เฮ้ยมันโล่งเว้ย มันเป็นคีย์มันอยู่นิดเดียวเองครับ มันเหมือนกับ พลิกแป๊บเดียวเองอ่ะ มันก็โอ้ยไปโถเอ้ยตั้งนานเลย เราฉลาดมาไปตั้งนานอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเจอภาษาลุงปุ๊บเฮ้ยมันปลดล็อกทันทีฮะ ประมาณนั้นนะ ฟังเสียงลุงให้ดีนะครับ มันจะปิ้ง โอเคครับจบ
คุณมน